นะ ดังนั้น กลับเข้ามาถึงดูไอ้เรื่องโรงเรือน นะกลับขึ้นมาถึงเรื่องโรงเรือน เราต้องการทำไมไอ้ต้นพืชเนี่ยบางทีกัญชาก็ดีเมลอนก็ดีที่อยู่ในโรงเรือนทำไมมันเหี่ยวเฉา เหตุผลก็ง่ายนิดเดียวครับว่า ในตัวในตัวโรงเรือนเนี่ยนะนอกจากมันมีความร้อนขึ้นมาแล้วเนี่ย มันยังไม่ละมันมันยังไม่มีอากาศที่ถ่ายเท พอไม่มีอากาศถ่ายเทเสร็จปุ๊บเนี่ยการที่เรามีเหงื่อบางทีเรามีเหงื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยู่ในที่อบเนี่ยแล้วอากาศไม่ได้ถ่ายเท เหงื่อมันก็ไม่ระเหยมันไม่รู้จะไปไหนได้มันไม่ระเหย นะพอไม่ระเหยเสร็จปุ๊บมันก็ <laughs> จะตายแล้ว นี่นี่คือหลักการคือพอเราเข้าใจถึงเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วเราก็กลับมามองแล้วเราจะแก้ไขปัญหามันได้ ทำไมอากาศในโรงเรือนไม่ไม่เคลื่อนที่ เริ่มต้นมาเนี่ย อากาศจะเข้าโรงเรือนได้อย่างไร เออเราก็บอกว่าข้างบนเป็นหลังคาเป็นพลาสติกด้านข้างเนี่ย นะด้านข้างทั้งหมดเนี่ยเป็นมุ้งใช่ไหมเออพอเป็นมุ้งเสร็จปุ๊บนะลองกลับเข้ามาถึงเรื่องพวกที่ทำเรื่องโรงเรือน นะ มุ้งเนี่ยนะทุกคนเนี่ย หลายคนพอตอนถึงเวลาถามพวกเราสมมติว่าเราจะทำโรงเรือนถามว่าคุณจะเอามุ้งเนี่ย ตาขนาดไหน มันมีตั้งแต่เอ่อหนึ่งนิ้วมีสิบหกตา หนึ่งนิ้วมีสามสองหรือสี่สิบตาอะไรพวกเนี้ยมีสามห้าสี่สิบเนี่ย นั่นหมายถึงว่าในหนึ่งนิ้วถ้ามีตาเยอะมันก็จะถี่เยอะเนี่ยรูก็จะเล็ก สังเกตเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่อาจารย์ดูเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนจะเอามุ้งที่ตาถี่ที่สุด คำถามคือทำไม ทุกคนบอกว่าอ๋อ ฉันแทนที่จะป้องกันแมลงเอาละฉันป้องกันไรด้วยไรมันตัวเล็กนิดเดียว เพราะฉะนั้นเอาตาถี่ๆไว้ พอตาถี่ๆเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็น ลักษณะที่อากาศจะวิ่งผ่าน ได้น้อย นะได้น้อย หลายคนก็มาบอกว่าเวลาเราไปที่ บริษัทที่เขาทำโรงเรือน บริษัทที่เขาทำโรงเรือนเขาจะมาบอกเลยเขาบอกว่าเนี่ยตาถี่เนี่ยสี่สิบตาต่อต่อต่อนิ้วเนี่ยต่อตารางนิ้วเนี่ยสี่สิบตาต่อตารางนิ้วเนี่ยนะอากาศจะผ่านสมมตินะสมมติจากการทดลองแล้วอากาศจะผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราบอกโอ้โหอากาศผ่านจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยถือว่าโอเคนะถือว่าโอเค นะเราจะซื้ออย่างนั้นแต่อาจารย์ฟันธงนะเดี๋ยวนี้ ในฐานะเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นวิศวกร อากาศจะไม่เข้าเลย นะอากาศจะไม่เข้าเลยหรือว่าก็บอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจารย์ก็จะไม่เข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้า จะเข้านิดเดียวเอง <laughs> จะเข้าเนี่ยเดี๋ยวเผลอๆอาจจะไม่เข้าด้วยซ้ำมันอะไรวะอาจารย์ ก็ เป็นเอ่อไอในมุ้งเนี่ยมีการออกสเปคมานะว่าได้ทำการทดสอบแล้วอากาศวิ่งผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวอาจารย์บอกว่าอากาศไม่ผ่านเลยเนี่ยมันคืออะไรวะ เห็นไหมตลกไหม ฟันธงครับอากาศไม่ผ่านจริงๆเมื่ออากาศหลักการวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คืออากาศเข้าต้องเท่ากับอากาศออกถ้าไม่มีอากาศเข้าเนี่ยอากาศออกก็จะไม่มี อากาศภายในก็จะไม่ไหลด้วยเหตุนี้พืชก็จะเฉาแล้วก็มันจะจะตายเอาเพราะมันมันไม่มีอากาศระบาย ย้อนกลับมาเฮ้ยก็ในก็ในเมื่อมีการทดลองว่าไอ้ช่องตรงเนี้ยมีสเปคออกมาว่าอากาศผ่านได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมอาจารย์บอกว่ามันไม่ผ่านแล้วมันทดสอบผ่านมาได้อย่างไร ขออนุญาตเล่าอย่างนี้ครับคนที่ทดสอบเนี่ยไอ้เรื่องมุ้งเนี่ย คนที่ทดสอบคืออาจารย์นี่แหละ นะคนอย่างพวกอาจารย์นี่แหละนะครับเวลาเขาทดสอบเขาทดสอบอย่างนี้ครับ เราจะมีอุโมงค์ลมครับ เราจะมีอุโมงค์ลมเสร็จปุ๊บเนี่ยในอุโมงค์ลมตรงนั้นเราก็จะเอาไอ้มุ้งเนี่ยนะทำเป็นกรอบนะแล้วก็เอามุ้งเนี่ยติดไว้จากนั้นเราก็มีเครื่องดูดด้านหลัง ให้อากาศมันวิ่งผ่าน นะ วิ่งผ่านแล้วเราก็มีเครื่องวัด นะมีเครื่องวัด จะสังเกตดูนะครับพออากาศวิ่งผ่านเสร็จเรามุ้งใส่ฟุบสมมุติสมมุตินะวัดเฮ้ยห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็เอาใบใบ cer ให้ว่าไอ้มุ้งของคุณที่คุณใส่เนี่ย นะ ไอ้ สี่สิบตาต่อตารางนิ้วสมมุตินะสี่สิบตาต่อตารางนิ้วนะนะอากาศวิ่งผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาใบ cer ให้ถามว่าอากาศวิ่งผ่านไหมก็ผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ถามว่ามีการทดสอบจริงหรือไม่จริงผ่านนี้จริงไหมจริงอ้าวเมื่อทำไมอาจารย์บอกไม่ผ่าน เข้าใจอย่างนี้ครับ การทดสอบเนี่ยเป็นการทดสอบที่เราเราเรามีอุปกรณ์นี่ครับเพื่อจะดึงอากาศเนี่ยวิ่งผ่านเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์และพอตอนมันผ่านนะมันผ่านมาเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ออกใบ cer ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาเราสร้างโรงเรือนคุณเห็นโรงเรือนไหม เนี่ยโรงเรือนเนี่ยเนี่ยเนี่ยสร้างจริง ขณะที่เราสร้างโรงเรือนอย่างนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือว่าเวลาอากาศมันวิ่งมาฟึบมันเจอโรงเรือนฟึบ พอเจอโรงเรือนเสร็จปุ๊บ ซ้ายมือโล่งขวามือโล่ง นะซ้ายมือโล่งขวามือโล่งข้างบนโล่งคุณว่าอากาศมันจะพยายามดันเข้าไปที่โรงเรือน ไม่ดัน เพราะฉะนั้นพอซ้ายโล่งบนโล่งก็ไปบนซ้ายโล่งก็ไปออกซ้ายออกขวาบนออกหมดโรงเรือนไม่มีอากาศวิ่งเข้าเลยแยกออกหมดเลยมีอากาศน้อยมากที่จะเข้าไปทางโรงเรือน ไม่เข้าเลยเพราะฉะนั้นพอมันไม่เข้าเสร็จปุ๊บหลักวิทยาศาสตร์คือ in เท่ากับ out ในโรงเรือนไม่มีอากาศไหวตัวลองเข้าไปดูในโรงเรือนครับเอาธูปอะไรก็ได้จุดในโรงเรือนต่อข้างนอกลมแรงๆเนี่ยลองจุด ธูปวิ่งตรงเป๊ะเลยไม่มีไม่มีสายเลย นี่ไง นี่คือหลักวิทยาศาสตร์ นี่คือสิ่งจริง และด้วยเหตุนี้ในโรงเรือนเนี่ยก็เลยร้อนจนถึงโคตรร้อน